ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งตึกของ JMC Academy เนาะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูโรงเรียนกันนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งโรงเรียนดนตรีเนาะระดับ art ไม่ใช่ดนตรีด้วยนะ มีแบบ art theater ละครทุกอย่างที่โรงเรียนนี้นะคะเผื่อใครสนใจแบบเกี่ยวกับแขนงของแบบศิลปะต่างๆ ก็ที่นี่เลย ไปดูข้างในกันค่ะ ได้เลยค่ะ อ่าบรรยากาศวันนี้ก็คือ วันนี้เหมือนเป็น Open house ใช่ไหมคะ เขาก็จะมาแบบว่าเปิดโรงเรียนให้แบบว่านักเรียนที่สนใจจะเข้ามาดูโรงเรียนเนี่ย เข้ามาดูกันได้ แล้วก็เนี่ยเลย นักเรียนนักศึกษาก็จะเยอะกันนะคะ นักเรียนที่สนใจจากโรงเรียนต่างๆ ก็จะเข้ามาดูโรงเรียนวันนี้เหมือนอีฟนี่แหละก็เข้ามาดูโรงเรียนวันนี้เหมือนกันบรรยากาศโรงเรียนให้เรียนมากนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้ง diploma ปริญญาตรีปริญญาโทเลยนะคะ แล้วก็มีเนี่ยจริงๆใจอยากเรียน acting ต่อเหมือนกัน แต่ถ้า acting ก็จะต้องเรียนเป็นระดับปริญญาโทนะเพราะว่าอีฟจบตรีเป็น acting มานะคะ แล้วก็มีพวกแบบ audio engineer นะคะ design film television นะคะ music อันนี้แหละ music เราอยากเรียนค่ะเป็น certificate นะคะ หรือว่าเป็นอ่ะมี entertainment business music ด้วยเผื่อใครอยากเรียนเป็นแบบ business ด้านดนตรีนะคะที่นี่ก็มีค่ะ
Hello, my name is Alessia and I'm from Colombia. I'm a singer, songwriter, and actress. And I send you message.
ว้าวค่ะ ได้ค่ะ นี่อันนี้ acting ด้วยนะเผื่อใครสนใจ วันนี้นี่ก็คือมีออดิชั่นด้วยใช่ไหมคะ
วันวันนี้ไม่มีวันนี้แค่โชว์
อ๋อ เป็นโชว์เฉยๆ
But don't invite him on our holiday.
I thought so.
Yeah, I thought that's what you were doing. Because he said that he's living in Ocean Grove, and I'm like,
No, we go there for
เขากำลังจะพูดถึง Make It Film ที วี นะคะ เผื่อใครสนใจด้านนี้ก็มีน่าเรียนเหมือนกันนะคะ นี่เหมือนที่เราบอกนะคะ เราก็จะแยกเป็นห้องๆมา อย่างใครสนใจเป็นเอ่อ Games and Animation นะคะ ห้องนี้เขาก็กำลังพูดให้ฟังนะคะเกี่ยวกับหลักสูตรนะคะ ก็มีให้ทดลองกับอุปกรณ์การเรียนในห้อง โอ้ยเจ๋งจังเลยอ่ะ ถ้าใครสายเกมแอนิเมชันนะคะ ต้องชอบแน่ๆ บอกแล้วว่าที่นี่นะคะ สาย art ทุกแขนงอยู่ที่โรงเรียนนี้เลยนะคะ อ่า นี่คือ music โอ้โห คนเยอะมาก คนสนใจ music เยอะมากๆ อันนี้คือ music นะคะ เขาก็
Hey mate, how are you? Music?
Yes, I am.
Come on in.
เดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ในห้อง music นะคะ ก็อย่างที่เราเห็นเขามี theater ของเขามีข้างล่างเขาก็โชว์บ่อยแหละใช่ไหม
If this had happened a year ago, I it's a new world. My name's Chris. The course is delivered across six trimesters of study. Now, a trimester is what it sounds like. There's three of them within one year, and we do uh, we structure our delivery slightly.
เป็น Visual นะคะ Communication Design อันนี้ใครที่สนใจ Entertainment Business Management นะคะ นี่ก็จะเป็น เขาก็จะแยกไปทัวร์เป็นห้องๆเนาะ
Surround system three sixty surround system.
อ่าฮะ Sound Production นะคะ ใครที่ชอบอยู่ในห้อง Audio อัดเพลงต่างๆอืมฝั่งนี้เป็นเกมแอนิเมชัน ส่วนอันนี้ใครที่เรียน Audio Sound นะคะ ว้าว เจ๋งมาก อุปกรณ์เขาดีจริงๆนะคะที่นี่นะคะที่นี่ก็จะเป็นเป็นห้องสมุดของที่นี่นะคะอ่าบรรยากาศก็น่าเรียนเนาะ มาอีกตึกหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เป็นทางเดินด้านข้างกำลัง renovate อ่า
ทำไมป้ายกลับด้านวะ
ไปกับผัว <laughs> Music Rehearsal นะคะ ก็คือเป็นเหมือนห้องซ้อมดนตรีเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่กำลัง
นี่ไงคนนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกับเขาเห็นไหมคนดังนะ คนดังออสซี่อยู่ <laughs> กำลังปรับปรุงนะคะ
อ่ะยังไม่มีคนมา
อ่า
มามา
เนี่ยห้องซ้อมดนตรี ค่ะ โอ้อุ้ยคิดถึงที่ไทยเลยอ่ะ
มีแบบ one on one อ่า mentor ด้วยนะ
อ่า
เพราะว่า
เรามาอีกห้องหนึ่งนะคะ ว้าว ใครที่แบบเรียนทำเพลงนะคะ เราไปดูกัน ใช่ค่ะ ว้าว อันนี้ก็จะเป็นสองห้องนี่เขากำลังอัดร้องอยู่แน่ๆเลย อ่าอันนี้มันนี้เป็นโซนแบบของปีปี
พี่ไม่รู้ว่า อันนี้อันนี้น่าจะปีหนึ่งกับปีสองถ้าจะไม่ผิดเขาให้ใช้เครื่องนี้
อ๋อ ว้าว Hi นี่เป็นสตูดิโอ A นะคะ Control Room ห้องเขาเยอะจริงๆ นักเรียนเยอะด้วยวันนี้
Awesome outboard gear. You can see through the lab space there's a heap of beautiful microphones in there. If anyone's a bit of a gearhead, you might recognize our L A two A, the Distressors, U A sevens, very fun things. Um, yeah, so this is a studio that you get to use from Tri four onwards. So for
ที่นี่ต้องบอกว่า ห้องเขาเยอะของเขาเยอะจริงๆนะคะ ขึ้นมา rooftop ข้างบนนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบ ground ที่ให้คนมาแสดงอะไรกันได้อย่างนี้ ว้าว เป็นแบบช่วงกลางวันขึ้นมากินข้าวอะไรอย่างนี้ได้ไหม <laughs> โอ้โห rooftop สวยมากค่ะ
แต่หนาวไงตอนเนี้ย
Um, I'm a graduate, but I'm also
อือฮึ
um, a teacher here. So I teach vocals and songwriting. So that's my thing.
ว้าว
So you're a singer, yeah?
Yeah.
Tell me about you. What are you doing here?
And next มากินนาโชกันต่อค่ะ สรุปเราเป็นทัวร์กินนะคะไม่ใช่ทัวร์โรงเรียนนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้วนะคะ ก็มารอรถกลับบ้านต่อใน พาชมโรงเรียนแล้วเนาะคิดว่ามันแบบว่า ใครที่แบบพวก Sound Engineer น่าจะชอบเลยอะที่เนี่ยเพราะว่าเครื่องต่างๆอะดีมากนะคะ ขออภัยสำหรับวันนี้ด้วยที่เสียงแหบนะคะ อากาศที่นี่ตอนนี้เปลี่ยนอีกแล้วทุกคน เจ็บคอมาก ตอนนี้กำลังรอ tram กลับไปบ้านนะคะ กลับไปที่พักของยิปอยู่ในเมืองเนาะ ส่วนโรงเรียนเนี่ยก็นั่ง tram ไม่นานนะ ประมาณแบบสิบห้านาทีก็ถึงแล้วนะคะ จริงๆมันอยู่เหมือนแบบออกมาข้างนอกเมืองนิดนึง นิดเดียวเท่านั้น ไม่ไกลนะคะ แล้วก็นั่ง tram จากตรงที่ยิปอยู่ได้เลยในเมืองนะคะ การเดินทางถือว่าสะดวกเลยจากตัวเมืองเข้ามา แล้วก็ชอบนะโรงเรียนคือเขาก็แบบว่ามีตึกสามตึกเนาะ แล้วก็ในแต่ละตึกก็อาจจะนี้เป็นห้องซ้อมเป็นส่วนนี้ส่วนนี้อะไรเงี้ยเขาค่อนข้างแบ่งโซนแบบแบ่งส่วนเนาะถามว่าจริงๆก็ มันเป็นแบบ feel art โรงเรียน art อะใครชอบก็น่าจะรู้สึกดีเวลามาอยู่วันนี้ได้คุยกับเอ่อนักเรียนที่เขาเรียนอยู่ที่นี่นะคะ ก็เป็นเป็นชาว Aussie อะไรเงี้ยเขาก็แบบให้เราสามารถถามได้เกี่ยวกับเอ่ออยากรู้อะไรเกี่ยวกับโรงเรียนเขาอะไรเงี้ยหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ about music เพราะว่าเหมือนเขาตัวเขาจบ bachelor degree music มาเขาเป็น songwriter ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ จบเออจบ songwriting นั่นแหละ อืม ก็ไปนั่งคุยกับเขานะเขาน่ารักมากนะ เออ ปีนี้ก็คือยังต้องเอาภาษาให้รอดก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะพอจะมาเข้าพวก university หรือว่าเข้า Academy อะไรอย่างเงี้ย ภาษาต้องแข็งแรงก่อนเลยอะไม่งั้นเราจะเครียดภาษาด้วย เพราะแค่เราฟังเขาพูดทีเดียวพูดเร็วมาก ก็ถ้าแบบต้องมาเครียดภาษาอีก ต้องมาโฟกัสทั้งภาษาอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ <coughs> ก็เลยคิดว่า มาดูเป็นเอ่อแนวทางไว้ก่อน แล้วก็อาจจะ apply พอจะต่อวีซ่ารอบต่อไปเนี่ยก็ลงเรียนไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้นะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับโรงเรียนนี้เนาะ JMC นะคะ ที่เป็น Academy for Art นะคะ ก็มีเอ่อสาขาอะไรบ้างแล้วนะ Music อ่า Theater Animation นะคะ Visual ต่างๆนะ Sound Production Television เอ่อ Film Television เนาะโหเยอะอะที่เนี่ยชอบมากอะว่าใครมีคำถามอะไรลองถามได้นะคะ เพราะว่าเผื่ออีฟแบบว่าจะหาข้อมูลให้เนาะเพราะว่าโอเคเรามีพี่ที่เป็นคนไทยอยู่ที่ Academic นี้ด้วยนะคะ เขาก็สามารถปรึกษาได้ น่ารักมาก ๆ เลยด้วยนะคะ ชื่อพี่ทักนะ เขาดูแลนักเรียนไทยที่นี่ด้วยนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันวันนี้เดี๋ยวรอรถรถก็ยังไม่มาสักทีหนาวด้วยอะ <coughs> โอ้ย ไปแล้วค่ะ พูดมากวันนี้เจ็บคอแล้ว บ๊ายบายนะทุกคนมั่ว